สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงลูกไก่ยังไงให้ สมบูรณ์แข็งแรงครับผมโตเร็วอย่างเงี้ยลูกไก่ผม สมบูรณ์นะครับเนี่ยอ้วนสมบูรณ์ ก็ไก่เลี้ยงลูกไก่ของผมผมจะใช้วิธีการ แยกเลี้ยงนะผมจะไม่ให้แม่ไก่เลี้ยง พอเขาฟักออกมาผมก็จะจับแยกเลยจับแยกขังกรงขังสุ่มแล้วก็เปิดไฟ กกเอาครับผมเปิดไฟ อบ ให้ความร้อนเขา ผมจะไม่ให้แม่ไก่เลี้ยง เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วตอนเราแยกออกมาอนุบาล ผมจะขุนหัวอาหารนะผมหัวอาหารไก่นี่แหละครับหัวอาหารลูกไก่นี่แหละ หัวอาหารไก่เนื้อไก่อะไรนี่แหละ ผมจะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ3 เดือน3 เดือนผมก็จะปล่อยลงดิน ผมก็จะปล่อยธรรมชาติ ก็ตอนขั้นตอนการให้อาหารไก่ลูกไก่ผมจะให้3 เวลาเช้ากลางวันแล้วก็เย็น แต่ผมจะไม่ให้ทั้งวันนะผม พอให้เขากินประมาณสัก20 นาที20 นาทีผมก็จะเอาอาหารออกเลย จะไม่ใส่ไว้ทั้งวันเพราะว่าจะทำให้ไก่เบื่ออาหารแล้วก็ไม่อยากกินอาหาร แล้วก็ให้เขากินสัก20 นาที20 นาทีแล้วเราก็เอาอาหารออกเลย พอเที่ยงเราก็ให้ใหม่ ให้เขากินสัก20 นาทีเราเอาออกเย็นเราก็ให้3 เวลา พอ ลูกไก่เขาออกหางออกมาเนี่ย มีหางออกมาเนี่ย ผมจะตัดนะผมจะตัดออก ตัดขนหางเขาออกเลย ถ้าถอนได้ก็ดีนะผมถอนจะเห็นผลดีกว่าการตัด แต่ว่าผมสงสารเขา ถอนเขาค่อนข้างเจ็บผมก็จะตัดออก ตัดเป็นพุ่นอะไรเงี้ยถ้าตัวไหนผอมเยอะๆผมจะตัดขนปีกเลย ตัดเพื่ออะไรตัด ในความคิดผมนะผมว่า พอเราตัดอย่างเงี้ยตัดขนหางออก เขาจะได้เอาสารอาหารหรือว่าโปรตีนที่จะไปเลี้ยงขนหางขนปีกเขาเนี่ยมาเลี้ยงตัวเขาได้เต็มที่ มันก็เลยทำให้เขาอ้วนสมบูรณ์ก็คือนี่สารอาหารแทนที่จะเอาไปเลี้ยงหาง แบ่งไปเลี้ยงขนหางขนปีกเงี้ย พวกโปรตีนพวกอะไรต่างๆเนี่ยจะไปเลี้ยงขนหางบ้างขนปีกเขาบ้าง เมื่อเราตัดออกมันก็ไม่ได้มันไม่ต้องเอาไปเลี้ยงมันก็จะมาเลี้ยงตัวของมันเอง มันก็จะทำให้มันอ้วนและสมบูรณ์ ผมก็ใช้วิธีนี้ลองทดสอบง่ายๆครับผมถ้าใครยังไม่เชื่อลองทดสอบง่าย ตัวไหนที่ตัดขนหางตัวที่มันเล็กไม่สมบูรณ์เนี่ยลองจับตัดขนหางเลยเดี๋ยวเขาก็จะอ้วนสมบูรณ์เนาะ ผมทดลองนะบางตัวเนี่ยเล็กกว่าเขา เราจับตัดขนหางเขาก็จะอ้วนขึ้นสมบูรณ์ขึ้นเมื่อขึ้นมาโตกว่าตัวที่โตกว่าเขาอีก ตอนเล็กๆอีก แต่ถ้าใครถอนได้จะดีนะผมถอนขนหางเนี่ย จะเห็นผลดีกว่าการตัด เพราะว่าไก่มันจะค่อนข้างเจ็บ มันจะร้อง เนี่ยครับสูตรเลี้ยงลูกไก่ให้โตเร็วผมก็ไม่มีอะไรมากและอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วง เราให้อาหารเนี่ยผมแนะนำให้เราเอาหัวอาหารเนี่ย เอาน้ำพรมหน่อยนึงให้มันอ่อนๆเพราะว่า อาหารอ่อนๆนี่เหลือไก่จะกินดีกว่าอาหารแข็งครับไก่จะกินได้เยอะกว่า แต่ผมจะใช้วิธีการใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ มันช่วยป้องกันโรคช่วยไปย่อย พวกขี้เขาที่เขาขี้ลงอ่ะ มันทำให้ขี้ไม่เหม็นไม่ให้หมักหมมไม่เกิดเชื้อโรคครับผม ว่าผมเนี่ยพวกนี้ผมจะขังสุ่มอยู่ที่ดินเลยเลี้ยง ขี้เขาก็จะขี้ออกมาแล้วเขาก็เหยียบย่ำบนไปกับดินเนี่ยมันจะไม่เหม็นก็ไม่เกิดเชื้อโรคครับผมถ้าเราให้ผสมน้ำจุลินทรีย์เขา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมที่ผมเคยทำคลิปก่อนๆนะครับผม ทำให้ไก่สมบูรณ์เนื้อแดงนะครับผม สูตรเลี้ยงของผมก็มีแค่นี้นะครับผมก็ สำหรับมือใหม่ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับผม คลิปนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ